หิวแล้วจ้า ตามหาร้านอาหารที่เป็น signature ของเมือง เดินซอกแซกเข้าซอยนั้นออกซอยนี้ จนมาหยุดอยู่ที่ร้านเอลเซอร์ ร้านอาหารอินดี้สไตล์ดุดัน พนักงานในร้านสวมเสื้อยืดสีดำ โชว์ความล่ำสัน เพื่อป้องกันการมีเรื่องหรือชักดาบ ถ้ามีตังก็อุ่นใจ แต่ถ้าไม่มีจ่ายก็หนาว อาหารสเปนร้านนี้ รสชาติดีอร่อยกลมกล่อมละมุนลิ้น ยิ่งกินกับน้ำสมุนไพรยิ่งได้อารมณ์สุนทรี การเดินทางครั้งนี้เราถือว่ามาถึงมาดริดอย่างแท้จริง ราคาอาหารถึงแม้จะสูงนิดหน่อยแต่ก็พอรับได้ ขอเพียงเราพอใจ จ่ายแพงแค่ไหน สู้ตายค่ะ